เคยเป็นวดที่อื่นมาเห็นว่าไม่ฟินเลยต้องมาเรียนเองจบแล้วค่ะสปาผมเวียดนามเป็นยังไงบ้างหลักสูตรนี้ชอบมากค่รึ่งจนทั่วแล้วท่าต่อค่ะสะดุ้งมือฮึ๊บฮึบฮึบท่าถึงจะสวยนิ้วโป้งเกาะกันไว้เกาะช่างหลุดกันจ้าอ่าล็อกไว้ ลองไปนวดร้านอื่นมาเป็นพันมาเรียนเองถึงได้รู้เทคนิคว่าทําอย่างไรให้ลูกคา้าติดลูกศิษย์แอบแกระซิบไม่น่าเสียตังไปลองเลยจะเวียดนามจ๋าก,ก็ไม่ใช่จะอินเดียนเฮดก็ไม่เชิงครูผสมสารอะไรเข้าไปคะเนี่ยมันเป็นสูตรลับจับเงินร้านจานนักเรียนจา๋าแต่เห็นบอกว่าหลักสูตรที่นี่แบบไม่เหมือนใครอาจารย์สอนแบบปรับสูตร พัทยานะคะูีใกล้ w alking street ห้าง Royal Garden เด่นโรยโยกเกอร์เด่นนะคะอ่าสัปปะลาวภูเก็ตนะคะพัทยาอิสเรลค่ะอิสเรล่าไกลมากรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าสนุกสนานกันมากฟินไหมคะเพื่อนเราเก่งไหมเพื่อนเราทำได้ไหม เป็นอันนี้ก็ช่างสับสวยนะคะแล้วก็เปิดร้านนวดมาก่อนท,ทําธุรกิจเกี่ยวกับสปามาก่อนด้วยได้โดนมืออาจารย์แล้วก็ได้ลองทาดูรู้สึกยังไงครั้งแรกดีมากเลยค่ะฟิน <c oughs> การนวดศีรษะของเราแตกต่างจากที่อื่นเป็นยังไงบ้างคะแตกต่างค่ะเพราะว่าบางทีขเขาแบบกาวเยอะแล้วทาให้หนังศีรษะแสบมากฟิน่ฟินไปเลยครึ่งแล้วถึงเลยถึงเลยมีแอบหลับด้วยแอบหลับจริงค่ะฝั่งนี้ไม่แอบหลับไหมตอนเพื่อนทำไม่ได้แอบค่ะเราเป็นทีเลยร้านพวกเราลูกค้าติดไหม แน่นค่ะติดแน่นอนอย่าบอกเขาเนาะเคล็ดลับเนาะเออเคล็ดลับใช่ไหมติดไหมทุกค่ะติดไหมติดแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์สปปลาวเจอกันแล้วพบกันเด้อแล้วพบกันเด้อสอบปปรแล้วแล้วอินเนอร์กำลังมาเอออ่านี่ได้แล้วยกท่านี้ครูดังไปถึงสปปลาวนะที่ทูดฮอนเนี่ยอ่าลูกค่ะจะกินมากขึ้นี่ตีแบบนี้ S <S นวดไม่ดีฝีมือไม่ได้ระวังลูกค้าไปทําที่อื่นนะคะอยู่วงการน,นี้ไม่ได้แข่งกันที่ราคาแต่แข่งกันที่ฝีมือลูกค้าติดธุรกิจจึงจะเติบโตค่ะ The Magic Academy สถาบันพัฒนาสุขภาพและความงามครบวงจรรงังสิตปทุมธานี